สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับพิมพ์นะคะ ในช่วงของคุณแม่ท้องแรกนะคะ วันนี้นะเป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วพิมพ์จำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าคลิปในวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่ขอมาจากทางบ้านด้วยนะคะ เป็นคลิปที่มีคุณแฟนน่ารักมากๆเลยนะคะ ทักแชทเข้ามาในเพจของพิมพ์นะคะ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ประสบการณ์กันค่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้พิมพ์นะคะ บอกว่าอยากให้พี่นะคะทำแชร์คลิปอาการแพ้ท้องใน YouTube หน่อยนะคะ จะได้เป็นความรู้แล้วก็อยากจะได้ให้แฟนเข้ามาดูค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์ก็เลยรวบรวมข้อมูลอาการแพ้ท้องต่างๆนะคะ รวมถึงประสบการณ์การแพ้ท้องของพิมพ์เองนะคะ เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ หรือว่าใครที่มีอาการแพ้ท้องหรือว่าบางคนนะโชคดีมากนะคะ ไม่แพ้เลย
Oh my God!
จะได้มาแบบว่าแชร์ข้อมูลกันนะคะ ใครอยากคุยกันสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กัน หรือว่าถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยากแชร์เป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะ ก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันค่ะ พิมต้องบอกก่อนนะคะว่าอาการแพ้ท้องเนี่ยบางคนเนี่ยมีอาการเยอะมากนะคะ หรือบางคนโชคดีมากนะคะ ไม่มีอาการแพ้ท้องเลยก็มีนะคะ จากที่พิมพ์ปรึกษาคุณหมอนะคะ สอบถามทางคุณหมอพยาบาล หรือว่าลองอ่านหนังสือดูแล้วก็สอบถามจากพี่ๆนะคะ คุณแม่รุ่นพี่เนี่ยหลายๆคนนะคะ บางคนมี บางคนไม่มี ซึ่งบางคนเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลย หรือบางคนก็มีอาการเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ก็เลยต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าแต่ละคนมีอาการไม่เหมือนกันด้วยนะคะ แต่โดยปกติแล้วอ่ะ 90% ของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์มีอาการแพ้ท้องค่ะ โดยทั่วไปแล้วอาการแพ้ท้องเนี่ยจะเริ่มในช่วงสัปดาห์ที่ 5 ค่ะ คือสัปดาห์ที่ 5 ของการตั้งครรภ์เนี่ยจะเริ่มมีอาการแล้ว พิมพ์เองก็เป็นหนึ่งใน 90% นี้นะคะ ที่มีอาการแพ้ท้องค่ะ ประมาณสัปดาห์ที่ 5 พิมพ์ก็เริ่มมีอาการเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะเป็นหนักในช่วงสัปดาห์ที่ 10 ซึ่งพิมพ์ก็เป็นตามนี้เลยค่ะ พอสัปดาห์ที่ 10 นะคะ อาการเริ่มหนักขึ้นเลยค่ะ เริ่มแบบอ๋อฉันเริ่มมีอาการทรมานมากขึ้นแล้วนะคะ และเขาบอกว่าอาการจะเริ่มลดลงในสัปดาห์ที่ 12-15 ค่ะ ก็จะเริ่มลดลง แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่อาการจะลดลงนะคะ บางคนหนักขึ้นก็มีค่ะ ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่แต่ละคนสำหรับที่มาของอาการแพ้ท้องที่แต่ละคนเป็นหรือบางคนไม่เป็นเนี่ยทางการแพทย์นะคะแล้วก็ที่พิมพ์สอบถามศึกษาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่ฮอร์โมนในร่างกายเรานะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอาการแพ้ทารกในท้องด้วย เพราะว่าถ้าพูดกันตามหลักธรรมชาติเราเนี่ยทารกที่อยู่ในท้องเราเนี่ยก็เหมือนเป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะที่เข้ามาใหม่ แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลนะคะ บางคนมีบางคนไม่มีเนี่ยสำหรับคนที่มีอาการแพ้ท้องเราก็ต้องค่อยๆปรับตัวแล้วก็รับมือกับอาการต่างๆค่ะ ซึ่งเราก็สามารถปรับตัวแล้วก็รับมือได้แล้วเราก็จะผ่านไปได้นะคะ ผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้แบบมีความสุขนะคะ ซึ่ง เราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลลูกในท้องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงอาการแพ้ต่างๆนะคะ แล้วเราลองแชร์กันลองฟังดูว่าเอ้ยเรามีอาการแบบนี้ไหมหรือว่าใครที่กำลังตั้งท้องอยู่ในไตรมาสแรกนะคะ เดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 3 เนี่ยลองดูซิว่าเราเริ่มมีอาการเหล่านี้หรือยังนะคะ อาการที่ 1 เลยนะคะ บางคนเนี่ยความอยากกินอาหารหรือว่าความชอบความไม่ชอบในอาหารนะคะ เปลี่ยนไปนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินว่าอุ๊ยคนนี้ตั้งท้องแล้วอยากกินอะไรแปลกๆอย่างนี้นะคะ หรือว่าอยากกินอะไรที่ไม่เคยกินเลยนะคะ อย่างบางคนอ่ะเป็นคนชอบกินเนื้อมาก แต่พอตั้งท้องแล้วอยากกินผักอยากกินผลไม้แบบนี้ก็มีนะคะ ก็คือความชอบในอาหารเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าอาการต่อมานะคะ บางคนน่ะรับกลิ่นดีขึ้นเลยนะคะ อันนี้พิมก็เป็นนะคะ จากของบางอย่างอ่ะที่เราปกติเราก็ไม่ได้รู้สึกเหม็นอะไร แต่พอเราตั้งท้องอะค่ะ เข้าสัปดาห์ที่ 5 สัปดาห์ที่ 6อะพิมเริ่มเหม็นแล้วอย่างตัวพิมเองอะพิมได้กลิ่นเป็ดย่างอย่างเงี้ยค่ะ ปกติกินอร่อยมากเลยนะ แต่พอรู้สึกเหม็นเหม็นเป็ดย่างมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีบางคนก็บอกเหม็นสามีตัวเองอะไรเงี้ย แต่อันนี้พิมก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าพิมก็ไม่มีประสบการณ์ตรงนี้นะคะแต่พิมส่วนใหญ่พิมจะเหม็นพวกอาหารนะคะ แล้วก็กลิ่นแปลกๆที่แบบคือปกติก็เหม็นแหละ แต่ว่ารู้สึกว่าเราจะได้กลิ่นไวกว่านะคะ วิธีการรับมือตรงนี้นะคะ อย่างคนที่อยากอาหารหรือว่าอยากกินอะไรแปลกๆเนี่ย ถามว่ากินได้ไหมกินได้นะคะ แต่ว่าต้องคำนึงถึงเรื่องของความสะอาด หลีกเลี่ยงของดิบเลยนะ แล้วก็ดูเรื่องความสะอาดหลักๆเลยในเรื่องความสะอาดนิดนึงค่ะ แล้วก็ในส่วนของกลิ่น ให้เราหลีกเลี่ยงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ตรงนั้นนะคะ เราก็หลีกเลี่ยงไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการรับมือง่ายๆนะคะ แล้วก็บางคนบอกว่าอยากทานของเปรี้ยว อย่างพิมพ์อย่างเงี้ย ปกติแล้วอ่ะพิมพ์ไม่กินแบบพิมพ์จะไม่กินอะไรที่เปรี้ยวเลยนะคะ พิมพ์เป็นคนไม่ทานรสเปรี้ยวเลย แล้วก็รสเผ็ดเนี่ยพิมพ์เป็นคนกินอาหารจืดเลยนะคะ แต่พอตั้งท้องใช่ไหม พิมพ์ไม่ได้อยากกินเปรี้ยวหรืออยากกินเผ็ดนะคะ แต่ว่ามันมีความคลื่นเหียนอาเจียนนะคะ มันมีความรู้สึกเวียนหัว พอกินของที่จืดๆที่ปกติเรากินใช่ไหม เรารู้สึกเวียนหัวค่ะ เนี่ยพิมพ์ก็เลยอาจจะต้องแบบปรุงรสนิดนึง อาจจะแบบเติมพริกนิดนึงอะไรเงี้ย เพื่อให้แบบว่าทานได้นะคะ เพื่อให้เรากินได้มากขึ้น สำหรับคนที่รู้สึกคลื่นเหียนอาเจียนเวียนหัวอะไรเงี้ยค่ะ บางคนมีอาการแบบนี้ตอนเช้า หรือว่าตอนเย็น อันนี้พิมพ์ก็เป็นค่ะ โดยทั่วไปอ่ะเราจะรู้สึกตอนที่เราท้องว่าง มันจะรู้สึกมากมากเป็นพิเศษเลยค่ะ อย่างตอนเช้าที่เราท้องว่าง หรือว่าตอนมื้ออาหารที่เรายังไม่ได้ทานอะไร ยังไม่ได้กินอะไรไปเนี่ย เหมือนผะอืดผะอมขึ้นมาค่ะ ตรงเนี้ยวิธีแก้ก็คือให้เรากินเข้าไปค่ะ อย่างของพิมพ์นะคะ พิมพ์จะกินตรงมื้ออาหาร แต่ในระหว่างมื้ออ่ะ ถ้ารู้สึกว่ามีความผะอืดผะอมขึ้นเหียนอาเจียนเนี่ย พิมพ์ก็ได้รับคำแนะนำจากคุณแม่รุ่นพี่นะคะ ที่แบบว่าเขาเคยท้องมาก่อนนะ เขาก็แนะนำให้พิมพ์เนี่ยพกผลไม้รสเปรี้ยวค่ะ อย่างเช่น มะม่วงเปรี้ยวหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็พกไปด้วยอย่างพิมพ์ไปทำงานเงี้ยค่ะ แฟนพิมพ์ก็เขาก็เตรียมผลไม้อย่างส้มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มะม่วงอย่างเงี้ย แล้วก็เตรียมไป แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรากินทั้งวันนะคะ กินมากก็ไม่ดี แล้วก็กินในช่วงที่เรารู้สึกว่าเราแบบผะอืดผะอมอย่างเงี้ยค่ะ เราก็กิน ซึ่งมันก็ช่วยได้นะ มันก็ทำให้เราหายจากอาการผะอืดผะอมเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็ช่วยได้ในระหว่างมื้อระหว่างวันนะคะ พิมพ์ขอพูดถึงอาการคลื่นไส้อาเจียนเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ บางคนเนี่ยจะมีความรู้สึกผะอืดผะอม แต่ไม่อาเจียนค่ะ อย่างพิมพ์เนี่ยบางครั้งอ่ะมีความรู้สึกผะอืดผะอม พิมพ์จะอธิบายให้ฟังยังไงดี ถ้าคนที่เป็นอาจจะรู้เลย มันจะรู้สึกเหมือนมีน้ำลายอยู่ในปากเยอะมากนะคะ แล้วมันจะแบบผะอืดผะอม เราอยากจะอาเจียน แต่เราไม่ได้อาเจียนออกมา ตรงนี้พิมพ์ใช้วิธีกินผลไม้รสเปรี้ยวเนี่ยช่วยได้ในบางครั้ง แต่ว่าบางคนค่ะ อาเจียนออกมาเลย บางคนกินไม่ได้เลย แบบว่าไม่มีความอยากอาหารเลย กินอะไรอาเจียนหมด แบบนี้ต้องระวังนิดนึงค่ะ ถ้ากินอะไรแล้วอาเจียนหมดเนี่ย อย่างน้อยๆสำคัญเลยคืออย่าปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเราอาเจียนด้วยแล้วเราทานอาหารไม่ได้ด้วยร่างกายเราจะขาดน้ำ ซึ่งไม่เป็นผลดีกับคุณแม่แล้วก็น้องในท้องด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะต้อง อย่าลืมเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือดื่มน้ำ แล้วก็ถ้าเป็นอาการมีอาการหนักมากจริงๆนะคะ อาจจะต้องไปหาคุณหมอเลย เพราะว่าอาจจะทำให้น้ำหนักคุณแม่เนี่ยลดลงไปด้วยนะคะ ซึ่งมีผลกับคุณแม่สุขภาพคุณแม่ด้วยแล้วก็น้องด้วย คุณหมออาจจะต้องพิจารณาให้น้ำเกลือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เราฝากครรภ์นะคะ ในส่วนของการคลื่นไส้อาเจียนเนาะ บางคนน่ะจะรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนมากๆตอนที่ท้องว่างเนี่ย ตรงนี้ก็สำคัญเพราะว่าอันนี้พิมพ์ก็มีความรู้สึกอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้ารู้สึกว่าท้องว่างเนี่ยจะรู้สึกผะอืดผะอมแล้ว แต่ว่าเราจะกินตลอดเวลาตลอดวันอันนี้ไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันค่ะ พิมพ์ใช้วิธีเราอาจจะทานบ่อยหน่อยนะคะ แต่ในแต่ละมื้อเนี่ยเราจะทานเยอะมากไม่ได้เนาะ เพราะเราก็จะรู้สึกแน่นค่ะ แล้วก็ระบบการย่อยของเราเนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ อาจจะอาหารไม่ย่อยเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย แต่เราจะทานมื้อหนักๆเยอะๆเลยเนี่ยไม่ได้นะ มันจะทำให้เรารู้สึกแน่นแล้วเราก็ไม่สบายตัวค่ะ พิมพ์แนะนำให้เน้นอาจจะทานบ่อยหน่อย แต่ว่า อาจจะเลือกอาหารที่แคลอรี่ต่ำหน่อยเนาะ เพราะว่าไม่ใช่ว่ากินเยอะไม่ดี กินเยอะก็ดีค่ะ แต่ว่าถ้ากินเยอะเกินไปอ่ะ นอกจากเราจะแน่นแล้วอ่ะ น้ำหนักตัวเราจะเพิ่มขึ้นเกินเกณฑ์มาตรฐานมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่เป็นผลดีทั้งกับเราแล้วก็กับลูกในท้องด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าใครที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนตอนท้องว่างต้องกินเข้าไปเนี่ย อาจจะเลือกกินนิดนึง อาจจะแบบว่ากินอาหาร มื้อเนี่ยแต่ละมื้อเนี่ยบ่อยหน่อย แต่ว่าปริมาณไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็เลือกกินนิดนึงค่ะ แล้วก็ ยังมีอาการอื่นๆอีกนะ อย่างเช่น ง่วงนอนเพลียนะคะ ตรงเนี้ยพิมก็เป็นเนาะ แต่หลายๆคนก็อาจจะเป็นแบบคนปกติที่ไม่ท้อง โอ๊ยฉันก็ง่วงนอนระหว่างวัน <laughs> อันนั้นไม่ใช่นะคะ สำหรับคนท้องนะจะรู้สึกว่าเราเพลียค่ะ เราเพลียง่าย เราง่วงนอน ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ให้งีบหลับค่ะ ก็คือให้เราอะพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะโดยปกติแล้วในตอนกลางคืนนะคะไม่รู้ว่าใครหลายคนเป็นไหมอย่างพิมเนี่ยค่ะ เป็นคนนอนหลับยากมากเลย ยิ่งท้องใช่ไหม เรารู้สึกว่าเราไม่สบายตัวค่ะ เวลาเรานอนตอนกลางคืนเนี่ยก็ทำให้เราหลับยาก แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของปวดเนื้อปวดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็นอนอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอ ในระหว่างวันถ้าเราง่วงถ้าเป็นไปได้นะ ก็งีบหลับสักหน่อย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ ค่ะก็ทั้งหมดนะก็เป็นอาการของคนท้องนะคะที่อาจจะเจอได้นะคะ อย่างของพิมเนี่ยที่พูดมาเนี่ยก็เจอแทบทุกอันเลยนะ แต่ดีอย่างหนึ่งคือพิมไม่ได้แบบอาเจียนทั้งวี่ทั้งวันนะคะ แต่ว่าก็มีช่วงสัปดาห์ที่ 10 นะคะ ที่อาการรุนแรงมากเลยก็คือรู้สึกแบบ คลื่นไส้เวียนหัวผะอืดผะอมทั้งวันเลยนะคะ อันนี้ก็เราต้องค่อยๆปรับตัวนะคะ หาวิธีรับมือที่เหมาะสมกับเรานะคะ ก็ลองเอา วิธีการที่พิมพ์ใช้นะคะ ลองปรับใช้ดูนะ ถ้าใครที่มีอาการเหมือนกันนะคะ อย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าพอเรารู้ว่าเราตั้งครรภ์ใช่ไหม เราจะเริ่มมีอาการแพ้ท้องในสัปดาห์ที่ 5 แล้วก็จะรุนแรงขึ้นในสัปดาห์ที่ 10 ประมาณสัปดาห์ที่ 10อะค่ะ จะรุนแรงมากขึ้น แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้น หรือบางคนนะบอกก่อนนะ อย่างที่พิมพ์บอกนะ บางคนอาจจะรุนแรงขึ้นก็ได้นะคะ จนถึงบางคนอะจนถึงเดือนที่ 4 ที่ 5 ก็มีนะคะ แต่ส่วนใหญ่พอสัปดาห์ที่ 12-15 เนี่ยจะเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ อันนี้เป็นโดยทั่วไปนะคะ ซึ่งผู้หญิง 90% ที่ตั้งท้องอาจจะมีอาการเหล่านี้นะคะ คืออาการที่พิมพูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็ยังไงก็อยากให้คุณแม่นะคะ เตรียมตัวรับมือนะคะ หาวิธีรับมือที่เหมาะสมกับตัวเองเนาะ นอกจากอาการที่เกิดกับร่างกายแล้วนะคะ พิมบอกเลยนะว่า จิตใจเนี่ยก็สำคัญค่ะ ในช่วงไตรมาสแรกนะคะ บางครั้งอะรู้สึกจิตใจเราอะมันหดหู่เองก็มีนะคะ อันนี้เป็นอาการของคนท้องนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นอะไรหรือเปล่าอะไร อันนี้เป็นเรื่องของ คนท้องเป็นได้นะคะ เป็นหนึ่งในอาการที่อยู่ในไตรมาสแรกค่ะ เราอาจจะมีความรู้สึกหดหู่ขึ้นมาเองได้เลยนะ ซึ่งตรงนี้ค่ะต้องบอกคุณพ่อเลยนะคะ ต้องบอกพ่อๆนะคะว่าต้องดูแลแม่ๆเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าบางครั้งด้วยความที่ร่างกายของแม่ๆเนี้ยเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ร่างกายเปลี่ยนแปลงความรู้สึกต่างๆนะคะ ความสบายเนื้อสบายตัวใดๆที่เคยมีเนี่ยมันหายไปนะคะ คุณแม่เองก็ต้องปรับตัวไหนจะมีความวิตกกังวลเรื่องลูกด้วยเนาะ คุณพ่อค่ะก็ต้องคอยให้กำลังใจนะคะ ตรงนี้สำคัญเลยนะคะ อันนี้ก็อยากจะแอบฝากบอกพ่อๆไว้เนาะ ก็บางครั้งคุณแม่อาจจะรู้สึกหดหู่อะไรอย่างนี้ คุณพ่อต้องคอยให้กำลังใจนะคะ แล้วก็อาจจะชวนทำกิจกรรมค่ะ อาจจะแบบชวนทำกิจกรรมที่คุณแม่ชอบ อาจจะหาหนังดูสักเรื่องนะคะ ชวนกันดูหนังฟังเพลงอะไร กิจกรรมผ่อนคลายสบายๆในบ้านแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณแม่อยากกินอะไรนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็หามาให้คุณแม่กินนิดนึงค่ะ เพราะว่า การกินของคุณแม่นะคะก็สำคัญนะอย่างที่พี่บอกเห็นไหมว่าแค่กินเนี่ยก็มีความสุขแล้วนะคะ คุณแม่อาจจะกินเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะคุณพ่อก็ไม่ต้องไปห้ามนะก็ดูว่าถ้าไม่เยอะจนเกินไปก็ให้คุณแม่กินค่ะอย่าปล่อยให้คุณแม่หิวนะคะเพราะว่าถ้าท้องว่างหิวก็สามารถจะทำให้เวียนหัวผื่นผอมคลื่นไส้ได้และอาจจะทำให้คุณแม่หงุดหงิดได้ซึ่งอาการหงุดหงิดของคุณแม่นะคะไม่เป็นผลดีกับลูกในท้องเหมือนกันค่ะ ค่ะพิมก็หวังว่าคลิปในวันนี้นะคะที่พิมเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่กำลังดูอยู่เนาะหรือว่าใครที่กำลังตั้งครรภ์นะคะก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็ในคลิปต่อๆไปนะคะพิมจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องอะไรให้ฟังนะคะพิมบอกเลยว่านอกจากที่คุณแม่นะคะจะแพ้ท้องในช่วงไตรมาสแรกแล้วเนี่ยนะนอกจากเรื่องจิตใจนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปพิมบอกเลยว่ายังมีอาการอื่นๆอีกนะคะเนี่ยตอนนี้นะคะพิมเริ่มมีอาการทรมานบางอย่างนะคะเกิดขึ้นกับร่างกายนะคะซึ่ง ต้องใช้ทั้งความอดทนแล้วก็ ต้องรับมืออย่างยิ่งเลยอ่ะพิมบอกเลยเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะพิมจะมาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าร่างกายเปลี่ยนแปลงไปบางอย่างขยายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีอาการเจ็บปวดนะคะเกิดขึ้นซึ่งบางคนจะเป็นในระยะไตรมาสที่2หรือว่าระยะกลางหรือว่าระยะท้ายนะคะแต่ว่าพิมเนี่ย ตอนนี้พิมอยู่ในไตรมาสแรกนะคะก็เริ่มมีอาการแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้านะคะพิมจะมาเล่าให้ฟังอีกว่าร่างกายเราจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างแล้วก็เรามีวิธีการรับมือยังไงดีนะคะแล้วก็มีคนนะคะแอบทักมาถามนะคะในแชทในเพจพิมพ์เนาะว่าในส่วนของเบื้องต้นเนี่ยเสื้อผ้าเราต้องเปลี่ยนไปตอนไหนนะคะในเรื่องของชุดชั้นในอย่างนี้เนาะแล้วก็เสื้อผ้าอย่างกางเกงอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะพิมจะมา เอากางเกงสำหรับคนท้องมาให้ดูกันเนาะแล้วก็พวกชุดชั้นในนะคะพิมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับ แม่ๆเลยเนาะเป็นประโยชน์กับผู้หญิงที่ไม่เคยตั้งครรภ์เหมือนพิมอะพิมก็หาข้อมูลแล้วก็ไปสอบถามพี่ๆสอบถามคุณแม่รุ่นพี่นะคะแล้วก็เลือกแบบเฟ้นหาเอาที่ดีที่สุดอะนะแล้วก็เดี๋ยวพิมพ์เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะเพราะว่าพิมพ์ซื้อมาทดลองใช้หลายอย่างแล้วนะคะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์เนาะเล่าสู่กันฟังค่ะแล้วก็ยังไงนะคะฝากติดตามนะคะคลิปต่อไปของพิมพ์ด้วยนะคะในช่วงของคุณแม่ท้องแรกนะคะเราจะมาเล่าให้ฟังนะมาจะแบ่งปันข้อมูลต่างๆนะที่เป็นประโยชน์กันเรื่อยๆนะคะในทุกสัปดาห์เลยนะคะแล้วก็นอกจากช่วงนี้ของเราแล้วนะคะในช่องนี้ก็ยังมีช่วงอื่นๆนะยังไงฝากติดตามคลิปของพิมพ์ด้วยค่ะบ๊าย ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะอยากพูดคุยหรือว่าอยากแบ่งปันอะไรกันนะคะก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของเรานะคะก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะและที่สำคัญอย่าลืมเลยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะที่จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจาก YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถติดตาม Littlegirl Studio ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ เรานะคะหวังมากเลยนะคะว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกๆผลงานนะคะ ที่เราได้ทำออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชื่นชอบทุกๆผลงานที่เราได้ทำออกมานะคะ บ๊ายบาย